ริมฝั่งแม่น้ำยมุนาในยามเที่ยงวัน พื้นที่นั้นคลาคล่ำไปด้วยประชาชนมาร่วมชื่นชมพระบารมีของพระราชาสีพี ซึ่งมาทำพิธีบูชายัญ หลังจากพิธีเสร็จสิ้นไป พระราชาก็ได้เข้ามาพักผ่อนใต้ร่มไม้ใหญ่ แต่แล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงปีกนกกระหยับอย่างรีบร้อน พร้อมกับร่างของนกพิราบบินถลาหล่นลงมาบนอก พระราชาเองก็ตกใจที่มีนกตกลงมาใส่อก ส่วนนกนั้นก็อยู่ในอาการหวาดกลัว แต่เป็นการหวาดกลัวเหยี่ยวที่กำลังบินไล่ล่ามันมาตามหลัง เหยี่ยวจอมอหังกาเมื่อเห็นว่าเหยื่อของตนถลาเข้าไปขอพึ่งใบบุญพระราชา ก็รู้สึกไม่พอใจ มันจึงบินลงมาเกาะแขนอีกข้างของพระราชา และบอกให้พระราชาสีพีปล่อยนกพิราบตัวนั้นมาเสีย เพราะมันเป็นเหยื่อที่ตนเองล่าได้ นกพิราบตัวสั่นงันงกด้วยความกลัว พระราชาเห็นแล้วก็รู้สึกสงสาร จึงขอชีวิตมันจากเหยี่ยว เหยี่ยวก็ฮึดฮัดไม่พอใจ ทั้งที่ตนไล่ล่ามันอย่างยากลำบากเพื่อจะกินเป็นอาหาร สิ้นเปลืองแรงไปไม่น้อย แต่พระราชามีสิทธิ์อะไรจะมาแย่งเหยื่อของตน ทั้งที่ไม่ได้ลงแรงอะไรเลย พระราชาสีพีก็ขอร้องเหยี่ยวว่าอย่าฆ่ามันเลย และพยายามหว่านล้อมว่ามันเป็นแค่นกพิราบตัวน้อย คงไม่สามารถสู้เหยี่ยวผู้อาจหาญที่เปี่ยมไปด้วยกำลังวังชาได้ เหยี่ยวก็ยังยืนกรานว่าจะต้องกินนกพิราบตัวนี้ให้ได้ พร้อมโต้กับพระราชาว่าถ้าไว้ชีวิตมัน ผู้ที่ตายก็จะเป็นตัวเหยี่ยวเอง มันเป็นวัฏชีวิตที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ไม่ว่าจะคนหรือสัตว์ก็ต้องกินอาหารเพื่อให้ตนเองมีชีวิตรอด นกพิราบนั้นก็ต้องเป็นอาหารของเหยี่ยว ถ้าไม่ได้กินพวกมัน ผู้ที่ต้องทนทุกข์ทรมานและตายด้วยความหิวโหยก็ต้องเป็นเหยี่ยวเอง แล้วสุดท้ายคนที่ได้รับบาปก็คือพระราชา พระราชาได้ยินก็คิดหนัก ท้ายที่สุดจึงหาทางออกโดยการจะมอบเนื้อวัวมาให้เหยี่ยวชิ้นหนึ่ง เพื่อซื้อชีวิตนกพิราบไว้ เหยี่ยวรู้ดังนั้นก็หัวเราะร่วน กล่าวเหน็บแนมพระราชาว่าช่วยชีวิตนกพิราบเพื่อเอาบุญ แต่กลับกำลังทำบาปโดยการฆ่าวัวตัวหนึ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แถมยังเป็นการใช้คนอื่นกระทำบาปร่วมด้วย ประชาชนทั้งหลายที่มาอยู่ณที่นั้นก็พากันส่งเสียงฮือ เห็นพ้องกับสิ่งที่เหยี่ยวพูด พระราชาเองก็พูดไม่ออก เพราะทุกคำที่เหยี่ยวกล่าวมานั้นล้วนเป็นเรื่องจริง ท้ายที่สุด พระราชาลุกขึ้นไปยืนข้างตาชั่งหลวง กัดฟัน กลั้นใจ แล้วใช้ดาบเชือดเอาเนื้อที่แขนซ้ายตนเองออกมาก้อนหนึ่ง แม้นจะเจ็บปวด แต่พระราชาก็ไม่ปริปากสักคำ เลือดที่ไหลอาบก้อนเนื้อนั้น มองดูแล้วช่างน่ากลัว ส่งผลให้ประชาชนมามุงดูเหตุการณ์ ต่างปิดตามองลอดง่ามนิ้ว ก้อนเนื้อถูกวางลงบนตาชั่งหลวง อีกด้านเป็นนกพิราบที่วางถ่วงเพื่อชั่งน้ำหนัก แต่ทว่าตาชั่งไม่ยอมกระดิกแม้แต่น้อย ดูเหมือนว่านกพิราบตนนั้นอาจจะหนักเกินที่คาดคะเนไว้ พระราชาสีพีก็เฉือนเนื้ออีกก้อนที่ใหญ่กว่าเดิมวางสมทบลงไป ตาชั่งก็ยังแน่นิ่ง จึงกัดฟันเฉือนเนื้อส่วนอื่นของตนเอง ทุกครั้งที่ดาบเฉือนลงบนร่างกายก็รู้สึกเจ็บปวด แต่เพราะได้ลั่นวาจาแล้วก็ต้องทำตามที่กล่าวออกไป จะมาล้มเลิกกลางครันไม่ได้ เนื้อชิ้นแล้วชิ้นเล่ากองรวมกันบนตาชั่งที่อาบไปด้วยเลือด แต่ตาชั่งนั้นก็ยังไม่สมดุล ท้ายที่สุด พระราชาจึงทิ้งตัวนอนลงบนตาชั่งหลวง แล้วปรากฏว่า จากตาชั่งที่เอียงกระเทเร่ ก็ค่อยคืนสู่สมดุล ร่างกายของพระราชามีน้ำหนักเท่ากับนกพิราบน้อยตัวนั้น พระราชาสีพีหมดแรงบนกองเนื้อของตน ครั้นสติกำลังจะเลือนราง เหยี่ยวกับนกพิราบก็เปล่งรัศมีเจิดจ้า กลายร่างเป็นองค์อินและพระยม เนื้อหนังมังสาที่ถูกเฉือนก่อนหน้านี้ก็หายเป็นปกติ กำลังวังชากลับมาเต็มเปี่ยม ดังไม่เคยเกิดสิ่งใดขึ้น ประชาชนเห็นดังนั้น ก็เปล่งเสียงสาธุการด้วยความปลื้มปีติ เทวดาทั้งสองต่างพากันชื่นชมคุณธรรมและความเสียสละนี้ของพระราชาสีพี ว่าเป็นผู้ประเสริฐหาได้เปรียบ แม้แต่เทพก็ยังไม่อาจสู้ได้ พร้อมอวยพรให้พระราชามีอายุขัยยืนนานนับพันปี ชื่อเสียงก้องล่าตราบนิรันดร นิยายเรื่องนี้ผิวเผินคล้ายกับต้องการสอนเรื่องความเสียสละ การรักษาสัจจะและไม่เบียดเบียนผู้อื่น แต่ทว่ายังมีอีกมุมมองหนึ่งที่ไม่ได้ถูกกล่าวถึงค่ะ นั่นก็คือเรื่องน้ำหนัก ชีวิตแต่ละชีวิตย่อมมีน้ำหนักที่เท่ากัน นับเป็นหนึ่งชีวิตเช่นกัน พระราชามีหนึ่งชีวิต นกพิราบก็มีหนึ่งชีวิต คนของพระราชาเองก็มีน้ำหนักชีวิตเท่ากันกับผู้ที่มาขอพึ่งใบบุญเช่นกัน ดังนั้นการปกครองคนก็คือการเห็นค่าของคนเสมอด้วยคนไม่แตกต่างกัน เห็นชีวิตเป็นชีวิต เห็นชีวิตอย่างเข้าใจธรรมดาของชีวิต ธรรมดาของเหยี่ยวก็รักชีวิต ต้องการอาหารเพื่อรักษาชีวิต ธรรมดาของนกก็รักชีวิต ต้องการหลบหนีจากการถูกเหยี่ยวสังหารชีวิต ความรักตนเองเป็นพื้นฐานของความรัก แต่ความรักที่ประเสริฐ คือรักที่สามารถเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นได้ เฉกเช่นพระราชาสีพี นินขอนอกประเด็นนิดนึงนะคะ นินเชื่อว่าหลายคนอาจจะคุ้นชื่อเมืองสีพีใช่ไหมล่ะ นั่นก็เพราะเมืองนี้ปรากฏอยู่ในเรื่องพระเวสสันดรชาดก จะว่าไปผู้ครองนครสีพีทั้งหลายล้วนแล้วแต่มีจิตใจเมตตาบริจาคทานกันทั้งสิ้น พระราชาสีพีมอบเนื้อตนเองให้กับเหยี่ยว พระเวสสันดรทานภรรยาให้กับพราหมณ์ผู้หนึ่ง แล้วก็สิ่งที่น่าสังเกต คือทำไมผู้ที่มาขอทานจากทั้งคู่ มักจะเป็นร่างแปลงของพระอินทร์ แล้วท่านผู้ชมล่ะคะ มีความเห็นว่าอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ